เมื่อชายดวงซวยติดอยู่ในหุบเขากลางทะเลทรายเพราะบังเอิญลงไปในหลุมที่ไม่มีวันกลับขึ้นมาได้ก่อนพบว่ามันเต็มไปด้วยสัญลักษณ์แปลกๆที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมสังเวยมนุษย์คล้ายกับว่าหลุมแห่งนี้เปรียบเสมือนนรกบนดินที่จะกลืนกินผู้ที่พลัดหลงเข้ามาอย่างเจ็บปวดที่สุดวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่อง The Seeding เป็นหนังปี สองพันยี่สิบสาม เตรียมใจไว้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาที่ทะเลทรายอันรกร้างเปล่าเปลี่ยวที่ซึ่งเด็กคนหนึ่งเดินโซซัสโซเซและกำลังตามหาแม่โดยแทะนิ้วมนุษย์เพื่อประทังชีวิต ห่างออกไปไม่กี่ไมล์รถยนต์คันหนึ่งแล่นมาตามท้องถนนก่อนที่เส้นทางจะสิ้นสุดลงกระทันหันกลางทะเลทรายเขาลงจากรถและเดินเท้าต่อไปโดยชายหนุ่มมีชื่อว่าวินแฮมเป็นช่างภาพอิสระผู้ทุ่มเทให้กับงานและเขามาที่นี่เพื่อถ่ายภาพสุริยุปราคาเต็มดวงโดยเลือกออกนอกเส้นทางลาเข้ามาในจุดที่คิดว่าสมบูรณ์แบบที่สุดเขาตั้งกล้องทิ้งไว้และนอนรอเวลาจนกระทั่งดวงจันทร์เริ่มโคจรมาบดบังดวงอาทิตย์วินแฮมก็รัวชัตเตอร์ทันทีและเก็บภาพจนพอใจ หลังจากถ่ายงานเสร็จสิ้นวินแฮมรีบเดินกลับไปที่รถก่อนที่ฟ้าจะมืดลงระหว่างทางก็พบเด็กชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะหลงทางและกำลังหวาดกลัววินแฮมอาสาที่จะช่วยพากลับไปหาพ่อแม่แต่เด็กชายดูเหมือนไม่ต้องการความช่วยเหลือก่อนจะชี้ไปอย่างทิศทางที่พลัดหลงและเดินกลับไปตามลำพังอีกฝ่ายบอกว่าทางนั้นไม่มีสัญญาณแล้วเราต้องกลับไปที่รถเพื่อโทรแจ้งเจ้าหน้าที่แต่เด็กน้อยไม่สนใจในสิ่งที่เขาพูดและยังคงเดินหน้าต่อไปวินแฮมที่ไม่อยากทิ้งเด็กชายไว้คนเดียวจึงเดินตามเข้าไปขณะฟ้าใกล้มืดลงทุกทีเขาห้ามปรามเด็กชายว่าเราเดินต่อไปไม่ได้แล้วแต่อีกฝ่ายตวาดใส่ว่าไม่ต้องยุ่งก่อนจะฉีกยิ้มและวิ่งหนีไปอย่างหยาบคายสุดท้ายวินแฮมก็ถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวในความมืดเขาจึงตัดสินใจทิ้งเด็กชายไว้ที่นี่และเดินกลับไปที่รถตามลำพังแต่แล้วความมืดกลางทะเลทรายก็ทำให้เขาจำทางกลับไม่ได้สุดท้ายก็กลายเป็นผู้ประสบภัยเสียเองเขาจึงเลือกพักค้างแรมที่นี่โดยใช้ซอกหลืบของหินขนาดใหญ่เป็นที่หลบภัยจากสัตว์ร้ายในยามค่ำคืนเนื่องจากเขาไม่มีฟืนก่อไฟเพื่อขับไล่พวกมันแต่แล้วท่ามกลางความเงียบสงัดของทะเลทรายอันรกร้างวินแฮมได้ยินเสียงแผ่วเบาดังออกมาจากความมืดด้วยความสงสัยจึงเดินตามเสียงนั้นไปจนพบกระท่อมหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ในหลุมลึกขนาดใหญ่และมีหญิงแปลกหน้าอาศัยอยู่วินแฮมหวังจะขอความช่วยเหลือจากเธอจึงปีนบันไดตามลงไปดูซึ่งบันไดประกอบด้วยสองช่วงคือส่วนบนที่เป็นเหล็กกับครึ่งล่างที่เป็นเชือกโดยหลังเท้าแตะพื้นดินเขาก็ไปเคาะประตูเพื่อเรียกเธอออกมาแต่ไม่มีการตอบรับแต่อย่างใดชายหนุ่มจึงถือวิสาสะเปิดเข้าไปเองก่อนพบหญิงคนหนึ่งที่กำลังทำอาหารอยู่ในครัวเธอกล่าวต้อนรับจึงใจเย็นโดยไม่มีท่าทีตกใจอะไรราวกับว่ารอคอยการมาถึงของเขา ชายหนุ่มบอกว่าตนหลงทางและต้องการใช้โทรศัพท์เพื่อติดต่อกับโลกภายนอกเขาแค่อยากกลับไปที่รถและออกจากที่นี่ทว่าอีกฝ่ายกลับไม่สนใจสิ่งที่เขาพูดก่อนเสนอให้วินแฮมกินมื้อค่ำด้วยกันจนชายหนุ่มรู้สึกแปลกใจว่าทำไมเธอถึงใจดีกับคนแปลกหน้าขนาดนี้เลยขอบคุณสำหรับความเป็นมิตรของเธอก่อนเล่าให้ฟังว่าเขาเจอเด็กคนหนึ่งเมื่อเย็นที่กำลังหลงทางและตามหาพ่อแม่จากนั้นทั้งคู่ก็ทำความรู้จักกันโดยหญิงแปลกหน้ามีชื่อว่าเอลินาเธอแนะนำให้วินแฮมค้างคืนที่นี่แล้วค่อยเดินทางต่อในเช้าของอีกวันทว่าอีกฝ่ายเกรงใจและไม่อยากรบกวนจึงปฏิเสธความหวังดีของเธอแต่สุดท้ายด้วยความที่ไม่มีที่ไปจริงๆจึงลงเอยด้วยการพักค้างคืนอยู่ที่นี่ และในช่วงกลางดึกวินแฮมก็บังเอิญเห็นเธอกำลังเปลือยกายก่อนสังเกตเห็นว่าเอลิน่ายังเต่งตึงทั้งตัวและความสวยงามของเธอได้ดึงดูดให้เขาจ้องมองไม่วางตา เช้าวันรุ่งขึ้นวินแฮมตื่นขึ้นมาและพบว่าเอเลน่ายังงัวเงียอยู่บนเตียงจึงไม่อยากปลุกและเก็บข้าวของเพื่อมุ่งหน้ากลับรถโดยหวังว่าพอมองเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนเขาจะจำทางกลับได้โดยขณะยืนฉี่อยู่นั้นก็บังเอิญเห็นรูปสลักแปลกๆบนผนังเป็นรูปของหญิงที่เปลือยกายท่อนบนมีปีและครึ่งล่างเป็นงูซึ่งกำลังหิ้วหัวใครบางคนอยู่ในมือแต่เขาก็ไม่ได้สนใจมันมานอกจากมองว่ามันคืองานศิลปะเรื่องน่าแปลกใจต่อมาคือวินแฮมพบว่าบันไดส่วนที่เป็นเชือกเมื่อคืนได้อันตรธานหายไปแล้วหลงเหลือไว้แค่ส่วนที่เป็นเหล็กซึ่งอยู่สูงเกินกว่าจะปีนขึ้นไปได้เขาเลยกลับไปที่บ้านเพื่อจะถามเอลีนาแต่ไม่เห็นว่าเธอยังหลับอยู่จึงปลีกตัวออกมาก่อนหยิบกล้องตระเวนถ่ายเพื่อฆ่าเวลาเผยให้เห็นภาพวาดบนผนังหุบเขาที่คล้ายกับสัญลักษณ์พลีชีพเพื่อพิธีกรรมบางอย่างโดยทุกรูปค่อนข้างมืดมัวและเตือนเขาถึงความตายทุกรูปแบบจากนั้นก็สังเกตเห็นว่ารอบๆมันดูน่าขนลุกทั้งขวานที่เปื้อนเลือดกระโหลกศาสตร์และสถาปัตยกรรมไม้ที่ปักอยู่ในดินขณะเดียวกันเอลีนาก็ตื่นขึ้นพอดีและกำลังยุ่งอยู่กับการซ่อมหลังคาวินแฮมเลยถามเธอเกี่ยวกับบันไดที่หายไปแต่หญิงสาวบอกว่าตนไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนและผู้คนใช้มันเป็นบางครั้งทำให้วินแฮมรู้ว่ามีผู้อาศัยคนอื่นๆอยู่ที่นี่สิ่งที่เขาไม่เข้าใจคือทำไมเอลีนาถึงเอาแต่พูดอมอและเหมือนจะหลบเลี่ยงทุกคำถามของเขาเมื่อเห็นสถานการณ์ดูแปลกๆเขาจึงตัดสินใจที่จะหาทางปีนกลับออกไปแต่ด้วยความชันของผาหินทำให้วินแฮมเปลืองแรงเปล่าๆสุดท้ายจึงต้องกลับลงมาข้างล่างดังเดิม ต่อมาเอเลนาขอให้เขาถอดเสื้อผ้าเพื่อที่เธอจะได้ซักมันให้ได้บอกว่าการกลับบ้านในสภาพที่สกปรกเช่นนี้มันคงไม่เหมาะสมแต่เมื่อชายหนุ่มปฏิเสธและบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการอะไรนอกจากออกไปจากที่นี่เธอก็ถามว่าคุณคงมีเมียแล้วใช่ไหมและเมื่อวินแฮมตอบว่าไม่เอลีนาก็เร้ารือที่จะทำจนอีกฝ่ายใจอ่อนและทำตามที่เธอขอ คืนนั้นวินแฮมพยายามดิ้นรนที่จะลาแต่ด้วยความกังวลใจที่ต้องติดอยู่ที่นี่จึงทำให้เขาฟุ้งซ่านและลุกขึ้นในมองหาทางออกอีกครั้งแต่มันก็ไร้ผลอยู่ดี ในตอนเช้าวินแฮมควานหาของที่เป็นประโยชน์และก็พบค้อนอันหนึ่งก่อนจะใช้มันเป็นตัวช่วยในการปีนขึ้นไปแม้จะหวาดกลัวเพียงใดแต่เขาก็ไม่อยากแห้งเหี่ยวตายอยู่ที่นี่ทว่าระหว่างทางเขาสังเกตถึงความเคลื่อนไหวข้างบนพร้อมกับซากไก่ที่ร่วงลงมาทำให้เขาเสียการทรงตัวและพลัดตกข้างล่างชายหนุ่มสลบเหมือดไปพักใหญ่และได้สติอีกครั้งในตอนที่ฝ่ามือพร้อมได้รับบาดเจ็บที่ขาเป็นการตอบแทนจนทำเอาวินแฮมร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเอลิน่าที่ได้ยินรีบมาช่วยชายหนุ่มบอกว่าเขาเห็นเด็กๆวิ่งเล่นอยู่ข้างบนและพยายามถามเธอว่ารู้จักพวกเขาไหมแต่อีกฝ่ายก็ยังคงไม่ตอบอยู่ดีและพยุงร่างของชายหนุ่มกลับเข้าบ้านเพื่อทำแผลให้ เป็นเวลาหลายวันที่วินแฮมอยู่ในอาการไข้ขึ้นขึ้นลงลงเขาได้แต่นอนอยู่ในห้องจนไม่สามารถแยกแยะเวลาระหว่างกลางวันและกลางคืนได้ในบางครั้งวินแฮมก็รู้สึกว่าเด็กๆอยู่รอบตัวเขาแต่ชายหนุ่มก็รู้สึกไม่แน่ใจว่ามันเป็นอาการตาฝาดเพราะฤทธิ์ไข้หรือไม่ส่วนเอลีน่าก็มีท่าทีแปลกๆเดี๋ยวนิ้วจิ้มเมนในจุดซ่อนเร้นก่อนจะป้ายบนผนังราวกับกำลังนับจำนวนอะไรอยู่ และในวันที่เขาฟื้นตัวจนหายดีก็มาถึงจึงเรียกร้องให้เอเลน่าบอกเด็กๆที่อยู่ข้างบนให้ช่วยดึงเขาออกไปจากหลุมโบราณเน่าๆแห่งนี้ไม่ก็ขอให้เธอช่วยอธิบายให้เขาเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เอเลน่าแสร้งทำเป็นไม่รู้ก่อนแนะนำให้เขาอยู่ต่ออีกวันสองวันโดยสัญญาว่าเธอจะดูแลเขาเป็นอย่างดีทว่าวินแฮมไม่ต้องการแบบนี้เขาอยากกลับบ้านไปทำงานและใช้ชีวิตปกติเหมือนที่เคยเป็นก่อนผลักเอเลน่าที่หวังดีกับเขาอย่างหยาบคายพร้อมปฏิเสธความช่วยเหลือใดๆที่เธอหยิบยื่นมาให้หญิงสาวก็ได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่าให้ระวังดวงอาทิตย์ที่ดีโปรดอยู่ห่างจากมันมิเช่นนั้นคุณจะมอดไหม้ ต่อมาชายหนุ่มดูแผลที่ขาตัวเองและตระหนักได้ว่าต้องใช้เวลานานกว่าที่ควรถึงจะใช้งานมันได้อย่างเต็มที่ดังนั้นระหว่างนี้เขาจะต้องติดอยู่ข้างล่างไปอีกนานทันใดนั้นวินแฮมได้ยินเสียงดังจากข้างบนก่อนเห็นว่ามีชายคนหนึ่งที่กำลังจับมือเด็กหญิงตัวเล็กๆอยู่ข้างกายโดยชายคนนั้นมีชื่อว่าคอวาดเขาตะโกนถามอย่างร่าเริงว่าพวกเราสามารถช่วยเหลืออะไรคุณได้บ้างและเมื่อรู้ว่าวินแฮมต้องการปีนขึ้นไปชายหนุ่มก็สัญญาว่าจะหาเชือกมาให้แต่ก่อนจะจากไปเขาก็ถามคำถามแปลกๆกับวินแฮมหนึ่งข้อได้บอกว่าน้องสาวของตนต้องการรู้สีโปรดของคุณแม้อีกฝ่ายจะงุนงงกับคำถามแต่ก็ตอบไปว่าก็ชอบสีแดงและขอร้องให้ช่วยเร่งมือให้หน่อย หลังทั้งคู่จากไปวินแฮมตรวจดูกระเป๋าตังค์ของตัวเองซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเดียวที่มีเพราะไม่ต้องการเข้าไปเอาของอื่นๆในบ้านทันใดนั้นคอวัดก็กลับมาพร้อมกับเชือกได้หย่อนมันให้วินแฮมและช่วยดึงขึ้นมาก่อนบ่นพึมพำว่าคุณน่าจะพูดว่าชอบสีฟ้าทว่าวินแฮมดีใจอย่างมากที่กำลังจะหลุดพ้นจากที่นี่แต่เมื่อถึงกลางทางจู่ๆเชือกก็หยุดลงและแกว่งไปมาอยู่กลางหุบเขาวินแฮมตกใจและพยายามตะโกนเรียกคนข้างบนทว่ากลับไม่มีเสียงตอบรับจากอีกฝ่ายราวกับว่าไม่มีใครอยู่ข้างบนอีกแล้วและเมื่อเวลาผ่านไปพักใหญ่ วินแฮมก็เผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลียภายใต้ความร้อนของดวงอาทิตย์ที่ไร้ความปราณีแต่ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะมีน้ำเปียกๆรถทัวร์ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งกำลังใช้ของลับฉีดน้ำอย่างสบายอารมณ์และเด็กคนอื่นๆอีกหลายคนก็ปรากฏตัวขึ้นตั้งแต่เด็กเล็กมากไปจนถึงวัยรุ่นที่แก่กว่าก่อนช่วยกันแกว่งเชือกไปมาราวกับว่าวินแฮมคือของเล่นของพวกเขาปากก็สะบดว่ามันห้อยตรงเตงเหมือนไข่สองข้างเลยว่าก่อนพากันหัวเราะบนความหวาดกลัวของวินแฮมทั้งหมดเยาะเย้ยชายที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วเริ่มเหวี่ยงเชือกจนแรงขึ้นก่อนที่เอลีน่าจะออกมาตะโกนอย่างโกรธจัดว่าซาแมนตาซึ่งเป็นภาษาเฉพาะของที่นี่แปลไว้พวกเขาหยุดการกระทำบ้าๆนี้สักทีก่อนที่ร่างวินแฮมจะกระแทกกับผนังหุบเขาจนสลบไป หลังชายหนุ่มได้สติเขาก็ลุกขึ้นทันทีแล้วรีบเดินออกไปเมื่อเอลีน่าถามว่าเขากำลังจะไปไหนอีกฝ่ายบอกก็ไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่ก่อนจะไปทรุดตัวลงบนพื้นเนื่องจากร่างกายอ่อนเพลียและบาดเจ็บขณะเอเลน่าเดินตามออกมาและอธิบายให้ฟังว่าเด็กพวกนั้นเป็นคนไร้บ้านความกว้างใหญ่ของทะเลทรายได้พาพวกเขาให้มารวมตัวที่นี่เพื่อช่วยกันเอาชีวิตรอดเท่าที่จะทำได้และทั้งหมดก็ชอบทำเรื่องโง่ๆเพื่อแก้เบื่อในบางครั้งแต่วินแฮมรู้สึกไม่สบายใจเลยที่เห็นเธอพูดภาษาแปลกๆในตอนนั้นเพราะมันเหมือนสื่อสารกันเข้าใจแค่เธอกับพวกเขาราวก็เป็นพวกเดียวกันแต่หญิงสาวไม่ตอบอะไรเพียงแค่พูดทิ้งท้ายว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่แล้วดังนั้นอย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนจะดีกว่าจงอยู่แบบเงียบๆและทุกอย่างจะราบรื่นและหลังจากที่เอลีน่าเข้าบ้านวินแฮมก็สังเกตเห็นว่าเด็กๆได้ยืนเฝ้ามองอยู่บนนภาราวกับฝูงแร้งที่กำลังจับจ้องชิ้นเนื้อ วันรุ่งขึ้นเอเลน่านำนกป่วยที่เธอรักษาจนหายดีปล่อยให้มันเป็นอิสระดังเดิมวินแฮมมองดูและอิจฉาในความสามารถวินแฮมมองดูและอิจฉาความสามารถในการบินของมันเพราะตัวเขาเองต้องติดแงกอยู่ที่นี่จากนั้นเอเลน่าก็นำเสื้อผ้าสำรองมาให้เขาทำให้วินแฮมแปลกใจว่าเธอเอามาจากไหนจึงพูดแซวว่าที่นี่มีร้านขายของชำด้วยเลยแต่อย่างไรก็ตามเขาก็เริ่มรู้สึกซาบซึ้งในการดูแลของเธอ เมื่อวันเวลาผ่านไปวินแฮมก็เริ่มปลูกสวนเล็กๆที่ก้นหุบเขาและบางครั้งเด็กๆก็จะนำสิ่งของต่างๆมาให้ทั้งอาหารเครื่องดื่มและของใช้ที่จำเป็นทำให้วินแฮมประหลาดใจอย่างมากเพราะไม่มีร้านค้าอยู่รอบๆเขาไม่เข้าใจพฤติกรรมของเด็กๆเหล่านี้ที่ตอนแรกเหมือนจะฆ่าเขาไว้ตายแต่ต่อมาก็ช่วยเหลืออย่างเป็นมิตรทว่าเอลีน่ายอมรับว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องปกติ ต่อมาเธอนำไก่ที่ได้มาเชือดกินเพื่อเก็บไว้ออกไข่ในระยะยาววินแฮมประหลาดใจกับท่าทางที่เงียบสงบของหญิงสาวและคิดทุกอย่างเป็นแบบแผนไปหมดราวกับว่าจะปลงเรื่องที่ติดอยู่ที่นี่ไปแล้วซึ่งเขาก็ต้องปรับตัวตามไปด้วยแม้จะรู้สึกหงุดหงิดอยู่ในใจก็ตาม ในช่วงกลางคืนวินแฮมพยายามคาดคั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณทำไมถึงรับเรื่องพวกนี้ได้เขาขอให้เธอพูดอะไรมากกว่าคำว่าไม่รู้แต่ก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงกรีดร้องจากข้างนอกเอเลน่าเตือนว่าอย่าออกไปจะดีกว่าในขณะที่เด็กๆมีพฤติกรรมเช่นนั้นแต่อีกฝ่ายไม่ฟังและต้องการจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยไม่ลืมที่จะคว้าอาวุธติดตัวไปด้วยก่อนพบเด็กชายคนหนึ่งที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าแปลกๆพยายามเข้ามาจู่โจมเขาพร้อมกับบอกว่าแกเป็นเด็กของฉันซึ่งกวินแฮมจะรู้ตัวเหล่าเด็กๆก็รายล้อมไปรอบบ้านพวกมันเริ่มเยาะเย้ยผลักและทุบตีชายหนุ่มสนุกมือแต่แล้วก็หายไปในความมืดวินแฮมกลับเข้าบ้านด้วยอารมณ์หัวเสียเขาต้องการคำตอบจากเอลิน่าเดี๋ยวนี้ว่าพวกมันเป็นใครทำไมถึงหยาบโลนและรุนแรงเหมือนสัตว์ป่าคุณตาบอดด้วยไงถึงไม่เห็นเรื่องพวกนี้คุณไม่มีกระดูกสันหลังใช่ไหมถึงไม่ยอมหาทางหนีออกไปวินแฮมเริ่มคุมสติไม่อยู่และคลุ้มคลั่งสุดๆแม้ชายหนุ่มจะอยู่ในสภาพแบบนี้แต่เอลีน่าก็ยังคงสงบและไม่ปริปากพูดอะไรจนสุดท้ายวินแฮมก็ร้องไห้ออกมาแล้วเริ่มเงียบไปเองและได้จู่หญิงสาวก็เปลื้องผ้าออกทั้งหมดราวกับเชื้อเชิญให้เขาทำอะไรสักอย่างกับร่างกายของเธออีกฝ่ายที่เมาไม้สุดขีดทนไม่ไหวที่เห็นเรือนกายอันเต่งตึงตรงหน้าสุดท้ายจึงจบลงบนเตียงนอนและเอเลน่าก็ไม่ได้มีท่าทีขัดขืนอะไรแต่สีหน้าของเธอก็ไม่ได้มีความสุขเช่นกัน เช้าวันรุ่งขึ้นวินแฮมก็ยังคงมองหาช่องทางที่จะหนีออกไปแต่ดูเหมือนว่าความหวังจะริบหรี่ลงทุกทีและเมื่อเวลาผ่านไปผลผลิตที่วินแฮมปลูกไว้ก็เริ่มแตกหน่อออกผลขณะเด็กชายที่สวมหมวกแก๊ปตะโกนเรียกจากข้างบนและถามว่าก็ทำอะไรอยู่อีกฝ่ายบอกว่าเรากำลังปลูกอาหารไว้กินเด็กชายดูเหมือนจะสนใจและบอกว่าสักวันจะให้เขาสอนให้บ้างก่อนโยนหมากฝรั่งให้กินซึ่งวินแฮมก็กล่าวขอบคุณ ต่อมาขณะชายหนุ่มกำลังพรวนดินอยู่นานก็พบแหวนแต่งงานและกุญแจรถฝังอยู่ในทรายแล้วก็ความบนแหวนสลักไว้ว่าอยู่ด้วยกันตลอดไปเขาจึงเก็บมันติดตัวเอาไว้ เย็นวันนั้นเอเลน่าชี้ภาพวาดของผู้หญิงคนหนึ่งให้เขาดูเดี๋ยวเรียกเธอว่าเป็นแม่คนแรกก่อนสารภาพตามตรงว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ลูกของเราวินแฮมตกตะลึงจนไม่อยากเชื่อหูตัวเองเขาไม่คาดคิดว่าจะมีลูกที่นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหญิงที่ก็แทบไม่รู้จักหญิงสาวบอกว่าฉันไม่ได้จะขอให้คุณเป็นพ่อแค่กำลังบอกก็มีเด็กเกิดมาจากน้ำเชื้อของคุณดังนั้นคุณจะทำยังไงกับเรื่องนี้ก็ได้วินแฮมโกรธจัดจนตะโกนใส่เอเลน่าว่าเขาไม่เอาด้วยเขาไม่อยากให้เด็กเกิดมาในสภาพแบบนี้และถูกเลี้ยงด้วยแม่ที่น่าสมเพชซึ่งมีปัญญาแค่ครึ่งเดียวทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเสียใจที่ได้ยิน เช้าของอีกวันวินแฮมพบว่าสวนของเขาถูกทำลายจนย่อยยับด้วยฝูงนกแม้เอลีน่าจะเพิ่งโดนพูดจารุนแรงใส่มาบัดมาแต่เธอก็ยินดีที่ช่วยเขาปลูกไม้ซึ่งก็ทำให้วินแฮมรู้สึกผิดอยู่ในใจ หลังจากนั้นชีวิตของทั้งคู่ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางชายหนุ่มเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นและออกกำลังกายเพื่อฟื้นฟูขาของเขาจนแทบจะกลับมาเป็นปกติแล้วขณะเดียวกันเด็กชายที่สวมหมวกแก๊ปก็แวะมาเยี่ยมเยียนอีกครั้งเขาอยากรู้อยากเห็นและถามคำถามมากมายกับวินแฮมจนชายหนุ่มได้รู้ว่าเด็กคนนี้มีชื่อว่าเลปูดวินแฮมบอกว่าเอเลนาต้องการความช่วยเหลือเพราะเธอกำลังจะมีลูกและฉันจะต้องพาเธอไปหาหมอก่อนขอให้เลปุตนำเชือกและอุปกรณ์การขุดมาให้เขาวางแผนที่จะปีนออกไปและพาเอเลนาไปที่เมืองด้วยสัญญาว่าจะพาเลปุตไปด้วยอีกฝ่ายที่อยากหลุดพ้นจากที่นี่เหมือนกันจึงบอกว่าเขาจะดำเนินการได้ก็ในตอนที่ทุกคนหลับอยู่แต่แล้วเด็กชายที่แก่กว่าก็ปรากฏตัวขึ้นและพาตัวเลปุตออกไป ต่อมาวินแฮมบอกเอลีนาว่าเลปุตต้องการเรียนหนังสือเขาฉลาดและแตกต่างจากคนอื่นๆซึ่งน่าจะอยากมีชีวิตที่ดีมากกว่านี้ ระหว่างทานมื้อเย็นเธอถามวินแฮมว่าคิดถึงอะไรบ้างสิ่งที่ข้างบนมีแต่ข้างล่างไม่มีชายหนุ่มก็เลยบอกว่าอิสรภาพเขาโหยหาความสุขของโลกใบนี้ได้ท่องเที่ยวไปทั่วทำในสิ่งที่อยากทำไม่ใช่ติดแงกอยู่ที่นี่จากนั้นก็เล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับโลกภายนอกทั้งเรื่องของทะเลและชีสเบอร์เกอร์ซึ่งเป็นอาหารโปรดของเขาแต่เอลีน่ากลับไม่รู้จักมันเลยวินแฮมตกใจอย่างมากเพราะมันคืออาหารทั่วไปที่คนทั้งโลกรู้จักจึงอธิบายให้ฟังว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างส่วนในฝั่งเอลีนาเล่าให้ฟังว่าแม่บอกกับบ้านเกิดของเราคือทะเลทรายและข้างนอกเต็มไปด้วยภาพลวงตาแต่กลับกันที่นี่ทุกอย่างเป็นของจริงทั้งทรายหินร่างกายและเนื้อหนังจากนั้นวินแฮมก็หยิบกล้องออกมาและแสดงรูปที่เขาถ่ายในวันที่มาถึงที่นี่แต่สิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับเธอดันไม่ใช่ภาพของสุริยุปราคาแต่มันคือวิดีโอที่มีเสียงเพลงเล่นในรถยนต์ของเขาซึ่งก็ทำให้ทั้งคู่พากันหัวเราะและรู้สึกคุยกันถูกคอมากขึ้น ในช่วงกลางดึกวินแฮมฝันร้ายเกี่ยวกับความน่าสะพรึงกลัวของเด็กๆที่กำลังพึมพำเป็นภาษาที่เขาไม่รู้จักราวกับว่ากำลังประกอบพิธีกรรมบางอย่าง ในตอนเช้าวินแฮมที่กำลังแต่งตัวอยู่ในบ้านได้ยินเสียงกรีดร้องของเอลีนาและเมื่อเดินออกไปดูก็พบศพของเด็กชายที่สวมหมวกแก๊ปถูกตรึงร่างอยู่เหนือหุบเขาด้วยลวดโดยที่เด็กคนอื่นๆหัวเราะสะใจอยู่รอบๆเอลีนาประกาศกร้าวว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่พี่น้องก็ทำกันก่อนหันไปพูดกับวินแฮมด้วยความโศกเศร้าว่าคุณมีส่วนทำให้ลูกชายฉันต้องตายทำเอาอีกฝ่ายที่ได้ยินถึงกับช็อกแต่ก่อนจะทันได้ตั้งตัวเธอก็เอาไม้ฟาดหัวเขาจนสลบเมือด เก้าเดือนต่อมาวินแฮมต้องใช้ชีวิตอยู่ในกรงแคบๆมาตลอดโดยที่ผมยาวรุงรังเหมือนคนไร้บ้านขณะเอเลนาเทอาหารให้กินเหมือนสัตว์ตัวหนึ่งและลูกๆของเธอก็มามุงดูความทุกข์ทรมานของเขาเป็นประจำ กระทั่งอยู่มาวันหนึ่งเขาเห็นเด็กหญิงแปลกหน้ายืนอยู่บนหน้าผาเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ใช่คนจากที่นี่วินแฮมพยายามดึงความสนใจให้เธอเห็นแต่ด้วยความที่ไม่อยากตะโกนเสียงดังจึงต้องส่งภาษามือเป็นเชิงขอความช่วยเหลือแทนซึ่งอีกฝ่ายก็เข้าใจสัญญาณนี้ดีก่อนสัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเขาแล้วรับรองว่าจะกลับมาในไม่ช้าชายหนุ่มดีใจอย่างมากจนเก็บอาการไว้ไม่อยู่และเฝ้ารอเธออย่างใจจดใจจ่อ ช่วงเย็นเอเลนาเดินออกมาทำกิจวัตรประจำวันข้างนอกเผยให้เห็นว่าตอนนี้เธอท้องแก่และใกล้คลอดเต็มทีทันใดนั้นวินแฮมได้ยินเสียงกรีดร้องอยู่ข้างบนก่อนพบว่าพวกเด็กป่าเถื่อนได้จับตัวเด็กผู้หญิงคนนั้นได้และเชือดเธอทั้งเป็นต่อหน้าต่อตาวินแฮมก็เสียใจอย่างหนักที่เป็นต้นเหตุทำให้เธอตายและต้องสูญเสียความหวังเดียวที่มี เมื่อกาลเวลาล่วงเลยไปวินแฮมยังคงใช้ชีวิตทรมานอยู่ในกรงและต้องกลายเป็นพยานโดยไม่สมัครใจในพิธีกรรมอันป่าเถื่อนของเอเลนาพร้อมด้วยลูกๆและพี่น้องของเธอเพราะพวกเขาสมสู่กันเองราวกับสัตว์เดรัจฉานในขณะที่ทุกคนกู่ร้องด้วยความดีใจ กระทั่งวันหนึ่งขณะเอเลนาเอาอาหารมาให้กินจู่ๆวินแฮมก็บอกว่าตัวเองต้องการอยู่ที่นี่ตลอดไปแล้วรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้วเขาต้องการเลี้ยงลูกที่กำลังจะเกิดขึ้นมารวมถึงเป็นพ่อของเด็กทุกคนแล้วเรายังสามารถมีลูกเพิ่มกันได้ก่อตั้งเป็นอาณาจักรโดยมีเธอเป็นราชินีส่วนเขาจะคอยให้ความรู้แก่เหล่าเด็กๆและถวายตัวเป็นทาสให้กับเธออีกฝ่ายหัวเราะเยาะและบอกว่าเขาไม่เคยมีทางเลือกเพราะวินแฮมเปรียบเสมือนเมล็ดพืชที่ลมพัดมาที่นี่ส่วนเด็กในท้องเป็นของเธอเท่านั้นและคุณต้องอยู่รอจนว่าฉันจะคลอดเธอออกมาอีกฝ่ายถามว่าแล้วหลังจากนั้นชีวิตเขาจะเป็นยังไงเอเลนาพูดไปในในว่าไม่มีอะไรสูญเปล่าในทะเลทรายทำให้อีกฝ่ายคลุมคลังที่รู้ว่าตัวเองต้องติดอยู่ที่นี่ไปอีกนานแสนนาน ในที่สุดวันคลอดก็มาถึงเอเลนากรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ในบ้านขณะวินแฮมกระวนกระวายอยู่ในกรงและเวเลนาก็มาขอความช่วยเหลือจากเขาเนื่องจากเธอไม่เคยมีอาการเจ็บท้องคลอดแบบนี้ก่อนปล่อยวินแฮมออกจากกรงและเขาก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อบรรเทาความทรมานของเธอขณะเด็กๆบนนภามามุงดูสิ่งที่เกิดขึ้นทันใดนั้นชายหนุ่มก็เห็นบันไดทอดลงมาจากข้างบนเขาทิ้งเอเลนาและเลือกที่จะหนีออกไปขณะหญิงสาวกรีดร้องสุดเสียงออกมาและสุดท้ายเด็กทารกเพศหญิงก็ถือกำเนิดขึ้นในช่วงเวลาที่เกิดสุริยุปราคาพอดีวินแฮมที่ได้ยินเสียงร้องของลูกจึงเดินปรีเข้าไปอุ้มเธอไว้ในอ้อมแขนเขาดีใจอย่างสุดซึ้งที่กำลังจะกลายเป็นพ่อคนส่วนเอเลนาขอร้องให้เขามอบทารกให้เธอและเมื่อได้รับเด็กแล้วก็สัญญาว่าจะเลี้ยงดูและปกป้องเธออย่างดีจนกว่าเธอจะเติบโตขึ้นมาและกลายเป็นแม่คนใหม่เพื่อเดินตามรอยในสิ่งที่พวกเราทำสืบทอดกันมาเช่นเดียวกับวินแฮมที่ได้ทำตามจุดประสงค์ของเขาขณะเดียวกันเด็กชายคนหนึ่งก็เดินย่องเข้ามาและจากการเชือดคอวินแฮมจนตายคาที่ขณะทุกคนโห่ร้องแสดงความยินดีและพูดให้กำลังใจแม่ว่ามันจบลงแล้ว ต่อมาเอเลนารวบรวมข้าวของของวินแฮมและแพ็คอย่างเรียบร้อยลงในหีบจากนั้นก็ไปหาทาโร่เธอสัญญาว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดีขณะเดียวกันร่างกายของวินแฮมก็ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยอยู่ในลานบ้านและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราววัฏจักรแห่งการเกิดและการตายอันแสนหดหู่อย่างไม่มีวันจบสิ้นแล้วนางก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ The Seeding ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ ห้า คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไปด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ